สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel นะครับเนาะสิพามาเฮ็ดไอ้ ลาบปลาโดครับผมนี่ผมหั่นเป็นเนี่ยไอ้ไว้แล้วนะครับเนาะผมหั่นเป็นชิ้นไว้เดี๋ยวผมจะไปร่วนนะครับเนาะ นี่ครับผม ปลาชะโดผมเฮ็ด ลองเฮ็ดลาบเบิ่งพี่น้อง เอาแบบหั่นนะครับผมบ่ได้ฟักนะครับผม ลาบซอยพี่น้องลาบซอยลาบซอยปลาชะโดนะครับเมนูนี้นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมสิไปร่วนนะครับเนาะ ครับลาบซอย ผมซอยไว้แล้วพี่น้องเลย นี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนร่วนน้ำกันพี่น้องนี่ครับพี่น้องนะหม้อเดือดแล้วผมเอาเกลือใส่จักหน่อยเลยครับกันข้าวนะครับเนาะเอาเกลือใส่ เดี๋ยวจะเอาปลาลงใส่เลยพี่น้อง ลาบปลาชะโดพี่น้องมันสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย เนี่ยจืดๆนี่แหละ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องอยู่ใกล้ถนนครับผมบ้านอยู่ใกล้ถนนรถเลียนเข้าเลียนออกเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ครับโอ้หลายๆอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่ เนื้อมันแข็งดีดีพี่น้อง ลาบซอยพี่น้องเอ้ยลาบซอย ราดซอยปลาชะโดนะครับเนาะ บ่แม่นไปลาบในซอยเด้ครับ แต่ว่าบ้านอยู่ในซอยอยู่ครับ ครับผมด้วน เดี๋ยวด้วนให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ด้วนให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง ครับเบิ่งครับผมใกล้สิสุกแล้วพี่น้องดู เนื้อมันแข็งดีขนาดพี่น้องเอ้ย บ่แตกเลยครับพี่น้อง เนื้อมันสิบ่แตกเลยครับพี่น้อง แข็งอันตันดีขนาดเลย เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดจุ่มเนาะครับเนาะ ปลาชะโดจิ้มจุ่มนะครับเพิ่นว่าแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อผมก็บ่ทันได้ลองดอกผมแต่ว่าผมต้มแล้วล่ะ ต้มกินก็แซ่บอยู่พี่น้องนี่ยังลาบนี่ล่ะ นี่ล่ะลาบ นี่ครับผม สุกประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนไอ้นี่ครับผมมาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับเนาะ
ใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ
นี่ครับผมรวนมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง วิธีการปรุงนะครับผมอันดับแรกผมใส่ผงนัวลงไปเลยครับเนาะ ใส่หลายๆครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อผงนัวแต่ว่าผมมักผมก็ใส่ครับผม เติมด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว แล้วก็ พริกป่นพี่น้อง โอ้เผ็ดแค่เลยพี่น้องเลย พริกป่นนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง สูตรเด็ดอยู่นี่พี่น้อง สูตรเด็ดครับผม เห็นบ่ครับนี่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาแดกไปเลยพี่น้องส่วนหนึ่งเลย นี่สูตรเด็ดโอ้ยหอมปลาแดกพี่น้องเลยเตะดังห้วยห้วยเลยปลาแดก นะครับผม ก็ใส่ หอมบัวซอยนะครับเนาะหอมซอยนะครับผม หอมซอยพี่น้องหอมซอย หอมซอยนะครับผม ตามด้วยบักนาวพี่น้อง บักนาวลงไปเลยครับพี่น้อง บักนาวพี่น้องใส่ไปกันสามเปียงนะครับ ทีนะครับเนาะเดี๋ยว ผมก็ ลาบนะครับลาบซอยปลาชะโดพี่น้อง ลาบซอยปลาชะโดเดี๋ยวผมซีมมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยากจางจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำปลาครับ เติมน้ำปลานะครับเนาะ เดี๋ยว ชิมเบิ่งรสส้มกันครับ โอ้ จมได้กันครับผม แล้วก็ใส่ สะระแหน่นะครับผมสะระแหน่แล้วก็ผักชีใบเลื่อยพี่น้องใส่ลงไปเลย สมได้แล้วพี่น้องรสชาติได้แล้ว รสชาติเจ้มจนพี่น้องเอ๋ย ลาบซอยนะครับเนาะ ลาบซอยปลาชะโดพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงเพลงบ่เนาะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงเนาะครับเนาะ ทางบ้าน พี่น้องลาบซอยปลาชะโดผมเป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได ที่มีจักบาทก่อนพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องเลย ครับผม คลิปนี้ก็ นี่แหละครับผม คลิปนี้ก็บ่ยาวนะครับเนาะสั้นๆที่เฮ็ดลาบปลาชะโดนะครับเนาะ นะครับผม